สวัสดีค่ะชาวเพจของพี่วีเย้ วันนี้ค่ะพี่วีต้องพูดเสียงเบาๆเพราะว่ามีคนมาอยู่ ในบ้านเราจะต้องพูดเสียงเบาๆค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะพี่วีจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนชาวเพจพี่น้องคุยกันกับพี่วีค่ะมันมีความสุขมากที่เราได้มาเจอกันและได้มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนวันนี้ไม่มีสคริปต์ไม่มีสิ่ง ไม่มีที่จะต้อง ดูว่าเราจะเอา อะไรมาแบ่งปันเพราะว่าวันนี้ออกมาจากความรู้สึกออกมาจากจิตใต้สำนึกของเราจริงๆค่ะ วันนี้นะคะ พี่วีจะมาบอกว่า เมื่อเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆมันง่ายมากค่ะมันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยวันนี้นะคะใครได้ดูคลิปของครูสิตาซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับการ เขาเรียกอะไรการทำโปรแกรมใหม่ให้กับตัวเองเพื่อปฐมฤกษ์ปฐมฤกษ์ชัยชนะให้กับตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีมากใครได้เข้าไปดูมันสุดยอดคุณ จะนั่งไม่หยุดนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยหากคุณใส่อารมณ์พวกนี้เข้าร่วมและตื่นรู้ตลอดเวลานั่นคือพลังงานของคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะคุณรู้ไหมคะ พี่วีค่ะ ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองอยู่ในแดนบวก เป็นคนที่มีสติมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง เราตั้งใจเปลี่ยนชีวิตสองเรารู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลสามเรานั่งสมาธิ สามีค่ะ สามีเป็นคนที่อารมณ์ร้อนและเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดในแดนลบแต่มันไม่เกี่ยวกับพี่วีเพราะว่า วันวันหนึ่งพี่วีอยู่กับในลูกของตัวเองสามีนั่งอยู่ข้างๆ yes darling yes darling yes darling พี่วีจะพูดอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจเขานะคะแต่เราจะต้อง ควบคุมความรู้สึกของเราคำพูดของเขามันไม่ได้ผลกระทบกับตัวเราเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนชีวิตค่ะ เมื่อเราเปลี่ยนชีวิตเราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีพลังเพราะเราเราตั้งเป้าหมายแล้วว่าเราทำเป้าหมายนี้เพื่อใคร พี่วีตั้งเป้าหมายเพื่อพ่อเพื่อแม่และก็ครอบครัวและสามีตัวเขาค่ะ เพราะว่าพี่วีไม่มีลูกค่ะการที่เราไม่มีลูกแต่เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและเรารู้ว่าทางลัด และวิธีการที่เราจะทำให้คนที่เรารักและบอกต่อสิ่งดีๆกับคนพี่วีรักกันแบ่งปันจริงๆค่ะเพิ่งค้นพบตัวเองว่ามีความสุขเพราะเมื่อก่อนจะเป็นแค่ศิลานีค่ะชอบไปบอกเล่าเรื่อง ที่ตนเองรู้เพราะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ด้วยก็เลยจะรู้ไปทุกเรื่องแต่ทีนี้มันเข้ากับตัวเองตรงที่เรา เราได้มาบอกกับเพื่อนๆในเพจใน Facebook และในทุกคนมันมีความสุขค่ะ วันๆอยู่กับการแบ่งปันได้เลย เราจะต้องเรียน เรียนในคำในในคีย์ของครูสิตา แล้วเก็บคีย์เนี้ยไปแบ่งปันค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ครูสิตาจะบอกเสมอว่าให้เรา รู้จักการเขาเรียกอะไรควบคุมสติอารมณ์ อย่าไปสนใจเสียงรอบข้าง แน่นอนค่ะ คนอื่น คนอื่นหรือแม้แต่เสียงพ่อแม่ของเรา บางครั้งเราก็ไม่ได้ฟังอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราไม่ได้ฟังหรอกว่าพ่อแม่เราอ่ะเขาพูดอะไร บางครั้งพี่วีเองก็เป็นเด็กดื้อ ดื้อเงียบๆค่ะ ดื้อเหมือนกัน แต่ กะเมื่อเรา เมื่อเรา รู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เราก็ดื้อเงียบๆของเรานี่แหละ โตขึ้นมา แล้วก็นึก ถึงแต่สิ่งที่เราปรารถนาเป้าหมาย ไม่ต้องสนใจค่ะ ช่วงเวลาที่เรากำลังจะเปลี่ยนชีวิต มี แรง มีเสียงเล็กๆน้อยๆเข้ามาในหัวเรา หากใครได้เข้าไปดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน และเรียนต่อต่อไปคลิปอื่นๆ จะมีวิธีการ ทำให้เราจัดการกับเสียง เสียงไอ้ตัวดำไอ้ตัวขาวอยู่ในหัวของเราค่ะ มันจะมาตลอดเวลา พี่วีโชคดีมากเลยค่ะ รู้สึกว่าไอ้ตัวดำไอ้ตัวขาวมันไม่มาแล้ว เพราะว่าเรามีสติ พี่วีบอกตัวเองว่าฉันทำได้ เพราะอะไร หาคำ หาคำ
My name is Taylor Myerson, and my business is
หา ความหมาย
always had
หาวิธีมาใส่
being on site, being able to open up projects on.
หา วิธีหาความหมาย หรือหา อะไรมา support มาจุนเจือมาสนับสนุนความเป็นไปได้ของเราค่ะ อย่างเช่น ถ้ามีคนบอกว่า มันทำไม่ได้หรอก มันเป็นสร้างฝัน เก็บตื่น ตื่นจากฝันได้แล้วอยู่ในโลกความเป็นจริง นั่นคือความพูดของเขา มันเป็นโลกความเป็นจริง หากเราเมื่อเรารู้แล้ว เราก็บอกว่าเราไม่ต้องไปเถียงเขา แต่เราบอกกับตัวเองว่า ฉันรู้ เพราะว่า เหตุผล เหตุผลมา support ของเราคือ หนึ่ง ฉันรู้ว่าฉันทำอะไร ฉันทำแล้วฉันมีความสุข สอง ฉันรู้ เพราะว่าครูสิตาคือหลักฐานตัวเป็นๆว่าครูสิตาทำได้ ครูสิตามีเงินแค่ ยี่สิบ บาท อยู่ในห้องเช่า ฉันมีบ้าน ฉันมีมากกว่า ยี่สิบ บาท ฉันเรียนรู้ได้ สอง ฉัน ฉัน มีครูสิตาเป็นคนสอน ฉันเดินตามคนสำเร็จ ฉันต้องสำเร็จ สี่ พูดไป พูดกับตัวเองแล้วครูบอกให้เรามองหน้าตัวเองในกระจก เจอที่ไหนชมสวยจังเลยนะเธอ เธอรู้ไหมวันเนี้ยสวยจังเลยนะ ใครๆก็มองเธออู้ราศีพูด ราศีเศรษฐีตัดจับราศี Chaweewann พูด พูดให้หัวใจเราเนี่ยมันลอยอย่าเดินติดดิน ให้เรายิ่งมันจะเดินติดดิน ให้มัน วันนี้พี่วี ไปช้อปปิ้งมา สามีไปไปรษณีย์เราก็สามีบอกว่าเออเธอไป เดินช้อปปิ้งนะเดี๋ยวฉัน จะไปไปรษณีย์แป๊บหนึ่งพี่วีก็ได้โอกาสก็เดินซื้อนั่นซื้อนี่แต่เราไม่ได้ซื้อเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่เรามีมันมากพอแล้วแต่ เราก็อืมฉันก็ซื้อซื้ออันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ทำให้จิตใต้สำนึกของเรามันมีความสุข ให้เขามีความสุขแล้วมีคนมามองคนมามองเรา ฉันสวยแล้วสิพูดเขาเรียกอะไรเยอยอตัวเองชื่นชมตัวเอง ทำในใจของเราอย่าไป อย่าไปทำให้เขาคนอื่นเขารู้ให้มันรู้ในใจของเรา สร้างค่ะ สร้างและ อย่าลืมกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้เราเอารหัสจักรวาลมาตอกย้ำบ่อยๆเมื่อเราเห็นเลขตองเลขตองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสามสามสามสี่สี่สี่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเลขเรียงหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดอะไรพวกนี้ค่ะ ที่มันเป็นเลขเรียงแล้วก็ตอก confirm ด้วยเก้าแปดหรือแปดเก้านั่นคือ หลักฐานของจักรวาลมาบอกเราว่า เราสำเร็จแน่นอนคุณรู้ไหมคะวันนี้ พี่วีเรียนกับผู้นำคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในคอร์สของระบบ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะเขาเขาออกมา เขาออกมาบอกวิธีเขาเป็นคุณครูค่ะเขาเป็นคุณครูเขาบอกว่ามีเงินในกระเป๋าคุณครูกินเงินเดือนก็จริงแต่คุณครูมีขน มีอีโก้ใช่ไหมคะแต่เพราะอะไรเขามีเงินอยู่สี่ร้อยกว่าบาทแต่เขา ดูคลิปที่ครูสิตามีเพื่อนใน คลิปมีเพื่อนส่งไปให้หรือแชร์ใน Facebook ของเขาเขาดูแล้วเจอคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่า เจอคลิปที่ครูสิตา อ่า เขาเรียกอะไรเป็นคนที่อยู่ในความเป็น ขอบคุณสำนึกรู้คุณในเงิน ซึ่งเขาบอกว่าฉันไม่เคยรู้สึกสำนึกรู้คุณกับเงินเลยทุกๆเดือนฉันรู้ตลอดเวลาว่าฉันต้องได้เงินเดือนทุกๆเดือนฉันรู้ว่าฉัน เงินเดือนเข้าแต่ไม่เคยสำนึกรู้คุณและในคลิปที่ครูสิตาส่งเขาได้ดูเขาบอกว่าครูสิตาเก็บเงินได้หนึ่งบาทดีใจ yes เหมือนได้ร้อยล้าน เก็บเงินหนึ่งบาทเหมือนได้หนึ่งล้านมันทำให้เขารู้ว่าเออผู้หญิงคนนี้น่าติดตาม ซึ่งกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันไม่มี มันไม่มีสอนในห้องเรียน ในตำรามันไม่มี คนที่สำเร็จเท่านั้นเขาสอน พี่วีค่ะ เป็นแค่ป้ายบอกทางให้คุณไปเจอคนสำเร็จ มองหาฝึกมองหา เขาเรียกอะไร มองหาโอกาส โอกาสที่คนเขาบอกมา แล้วเราลองเข้าไปดูซิว่ามันเป็นจริงไหม มันเป็นสิ่งที่ เป็นโอกาสของเราหากเราเชื่อแต่สิ่งเดิมๆ ชีวิตเราก็จะเป็นเหมือนที่เราเคยเป็นมาค่ะ พี่วีก็จะพูดหลายๆครั้ง แต่ถ้าหากมีคนเขาบอกว่าอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้นะ เธอลองเข้าไปดูสิ ไม่แปลกค่ะ มันเป็นแค่เราเข้าไปดู แล้วดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรา ถ้าคุณมีความสุขคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน หรือคลิปอื่นๆที่คุณดู หนึ่ง หากคุณดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบ วัน คุณจะเห็นมีความสุข นั่นคือผลลัพธ์คุณที่ยิ่งใหญ่แล้ว คุณมีความสุข คุณรู้จักวิธีการรักและขอบคุณตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง รู้คุณค่ากับทุกสรรพสิ่ง และคุณก็แค่มองหาโอกาสรายได้ช่องทางที่จะสร้างเงิน มีหลายในระบบ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะ หลายคนมากเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ แต่เขาทำขึ้นเป็นผู้นำหลักแสนหลักล้านได้ หนึ่ง มีใจค่ะ สอง มั่นใจว่าเขาเปลี่ยนชีวิตได้เพราะอะไร เพราะผู้หญิงที่ชื่อพัชสิตาศักดิ์สิทธรากุล ครูสิตาค่ะ เหลือเงินแค่ยี่สิบบาท แล้ว แล้วทำออกมาบอกทุกคนว่า เนี่ยทำแบบนี้นะ กลั่นกรองความสำเร็จของตัวเองมาสอนคน แล้วเราจะไม่เชื่อเลยเหรอ ไม่ไม่ว่ากัน หากคุณคิดว่าคุณได้เงิน แม้นเป็นคนที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ในระบบ ที เอส ดับเบิลยู เป็นนักธุรกิจค่ะ พันล้าน แต่เขากลับไม่คิดว่าเงินที่พันล้านของเขาจะถอดออกมาเพื่อที่จะมาเรียนรู้กับครูสิตาจากคำที่ว่าออกมาช่วยเหลือคน นี่ค่ะ เห็นไหม ครูสิตาสามารถปรับเปลี่ยนเราสามารถเอาคำพูดของครูสิตาและคำเรียนคำสอนของครูสิตาแล้วเอามาปรับเปลี่ยน ให้ตรงกับอาชีพและความชอบของเรา รักในสิ่งที่เราชอบ เริ่มต้นจากความสุขของเรา คนที่เขารวยมากๆ บางครั้งเขาไม่เคยรู้เลยว่าวิธีที่จะออกมาช่วยเหลือคน มันต้องทำยังไง วิบางคนทำธุรกิจ ทำแต่ธุรกิจหาเงินหาเงิน ไม่มีเวลามาดูแลตัวเอง ไม่มีเวลามารักและจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คน นี่คือคำสอนของครูค่ะ วันนี้พี่วีเอาคำสอนของครูและเอาการเรียนรู้ตื่นรู้ของตัวเองมาบอกพวกเราค่ะ อืมวันนี้มาสั้นๆค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่พวกเรา สนับสนุนพี่วีและก็การแบ่งปันคลิปสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปของครูสิตา หรือถ้าคุณอยากให้เพื่อนๆของคุณได้รู้จักพี่วี เพื่อที่จะเขาจะได้รู้ว่า เออเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะ บอกให้คุณไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันนะ ดูวันละหนึ่งคลิปแล้วทำตามนะ วันแรกก็จะมีการขอโทษบอกรักขอบคุณตัวเองนะ คือคลิปของพี่วีบอกเพื่อนของคุณได้ คลิปของพี่วีบอกให้คุณ วิธีว่าคุณจะทำอย่างไร มันเป็นแค่ป้ายบอกทางค่ะ ไม่แปลกก่อนจะแชร์ ให้อธิษฐานจิตก่อน เป็นสิ่งที่มัน มองไม่เห็นหรอกค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มันมีจริงค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะที่แบ่งปัน แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันค่ะ